เออ ร้อยภาษา ล้านภาษิต คิดเกินกับ มิหมดนับ คุณธรรม คำว่าแม่ ทิพย์ทองคำพิสุทธิ์เลิศ เพลิดเพชรแท้ มิควรแก่ค่าเปรียบ เทียบพระคุณ ล้อมรินรัก หนักแน่น ทั่วแผ่นภพ มิเจนจบ จากใจแม่ แผ่ไอ อุ่น ทนุถนอมกล่อมลูกผู้การุณ เป็นร่มบุญ คุณธรรม ชำกมล ด้วยใจแม่นั้นประเสริฐ สุดเลิศล้ำ แม่หนูใหม่ ใจประเสริฐ สุดเลิศล้ำ เอาพระธรรมจันลงใจ ไฟกุศล วิริยะภาคเพียร บันดาลดล ให้แม่พ้น ข้ามฝั่ง สม ดัง จิน เอ๋ยบำเพ็ญทานเป็นตบะ ละความโลภ สุขสงบ ปล่อยวางทุกอย่างสิ้น มีสติ จวบจนลับ ดับชีวิน มิได้ยิน โอดครวญ ให้ปวน ใจ น้ำตาริน ไหลพราง อย่างเงียบเงียบ มันเย็นเฉียบเหมือนเชือดให้เลือด ไหล ทั้งปวดลึก ราวทั่ว ขั้วหัวใจ ส่งหนู ใหม่ แม่สู่ สวรรค์ เธอนะ